ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ร่วมกันจัดพิธีให้คณะ กองเกียรติยศแสดง แรก เคารพธงชาติกันเลยเดี๋ยวมานำเสนอข่าวกันต่อไป
เวลา 8 นาฬิกา สมานฉันท์กันไว้สังคมไทยจะร่มเย็นเป็นสุข
วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข